สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง การทำน้ำยาเร่งรากนะครับ แบบง่ายๆ ก็ใช้ วัสดุที่เรามีอยู่หรือหาง่ายๆนะครับ อันแรกก็นี่ครับ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ1ขวดนะครับ อันนี้กะปินะครับ ก็อยู่ ในครัวเรือนของเรานะครับ อันนี้ผงชูรสนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับผงชูรส เรามาดูสรรพคุณของแต่ละอย่างนะครับว่าที่เรานำมาผสมนี้ มันมีสรรพคุณหรือมีสารอะไรบ้างนะครับ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ก็ บางท่านก็ทราบดีนะครับว่ามีพวกวิตามิน B นะครับ วิตามิน B รวมต่างๆ หรือพวกเกลือแร่นะครับ ก็จะทำให้ เกิดการเขาเรียกว่ากระชุ่มกระชวย พอพืชได้รับแล้วนะครับ ก็จะทำให้ รู้สึกกระชุ่มกระชวยนะครับ สดชื่น หรือถ้าเอาไปทาบริเวณที่เป็น แผล ที่เรา ควั่นตอนนะครับ มันก็จะทำให้เกิดรากเจริญเติบโตได้ดีนะครับ อันนี้ผงชูรสนะครับ ผงชูรส ผงชูรสนะครับ การทำผงชูรสก็คือการนำเอากากน้ำตาลนะครับ ไปหมักกับมันสำปะหลังหรืออ้อยนะครับ ตามเวลาที่เขากำหนดนะครับ ก็จะได้เป็นกรดกลูตามิกขึ้นมานะครับ กรดกลูตามิกคืออะไรนะครับกรดกลูตามิกก็เป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่ง นะครับ ที่เป็นองค์ประกอบสำคัญนะครับ ที่พบอยู่ในโปรตีนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนพืช โปรตีนเนื้อสัตว์ โปรตีนในนม เมื่อพืชได้รับไปแล้วก็จะช่วยในการออกรากได้ดีขึ้น ก็ถือว่าเป็น กรดอะมิโนอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่พืชต้องการนะครับ ก็ใช้ได้ทั้งในการเอาไป ทำให้เกิดรากนะครับ หรือทำให้เกิด ดอกออกผลก็ได้นะครับ พวก ผงชูรสตัวนี้นะครับ อย่างที่สามก็คือกะปินะครับ กะปินะครับ ก็จะมีสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่าไซโตไคนินนะครับ ก็ถือว่าเป็นฮอร์โมนพืชอีกชนิดหนึ่งนะครับ เมื่อเราเอาไปให้พืชหรือไปใส่พืชนะครับ ก็จะทำให้เกิด แล้วก็เจริญเติบโตหรือว่าทำให้เกิดรากได้นะครับ สรุปแล้วนะครับสามสิ่งนี้ที่เรานำมา ทำเป็นฮอร์โมน หรือทำเป็นน้ำยาเร่งรากนี้นะครับ ก็จะมีผลในเรื่องของ การทำให้รากเจริญงอกงามได้ดีขึ้นก็ถือว่าเป็นอาหารชนิดหนึ่งนะครับ ในการส่งเสริม หรือเร่งการเจริญเติบโตของรากหรือทำให้เกิดรากขึ้นนะครับ ก็ให้มันดีขึ้นนะครับ วิธีการทำนะครับ ก็ เครื่องดื่มนะครับชูกำลัง1ขวดนะครับ เทใส่ลงไปเลย เครื่องดื่มชูกำลังส่วนใหญ่ก็จะมี วิตามินและเกลือแร่ก็คล้ายๆกันนะครับ ก็ส่วนมาก ก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ เราก็เอาผงชูรสครับ1ช้อนนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับเทใส่ลงไป กะปินะครับ อีก1ช้อนนะครับ เราก็ คนให้เข้ากัน นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ การทำ พวกน้ำยาเร่งรากแบบง่ายๆนะครับซึ่ง เราก็ได้ของที่เราทำเองนะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อน้ำยาเร่งรากแพงๆก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำยาเร่งรากที่ผมนะครับทำไว้ใช้มานานแล้วนะครับจนเหลือเท่านี้ ก็ใช้ได้ทั้งเรื่องการนำเอาไป ทำให้เกิดรากของกิ่งตอนหรือว่า กิ่งชำนะครับวิธีการก็ง่ายๆครับ หาแปรงหรือหาสำลีชุบนะครับ แล้วก็ไปทาตรงบริเวณรอยควั่นของ กิ่งตอน ด้านบนนะครับ รอยข้างบนนะครับ ท่านที่เคยตอนกิ่งก็คงรู้นะครับก็บริเวณรอยควั่นด้านบนก็จะเป็น รอยที่ทำให้เกิดรากนะครับ เมื่อทาแล้วนะครับก็สามารถเอาตุ้มไปห่อได้เลยนะครับมัน ไม่ต้องทิ้งให้แห้งเหมือนกับ น้ำยาเร่งรากที่เราซื้อมาจากตลาดนะครับซื้อมาจากตลาดนั่นส่วนมากเขาจะให้ ทิ้งให้แห้งนะครับอันนี้ไม่ต้องนะครับ เหมือนกับการจุ่ม กิ่งชำนะครับ เอาโคนที่เราจะชำลงไปเอามา จุ่มแล้วก็แช่ทิ้งไว้สัก5 นาทีนะครับให้ มันดูดสารอาหารขึ้นไปบ้างนะครับแล้วก็ นำเอาไปชำได้เลยนะครับ ส่วนถ้าแช่พวกกิ่งพันธุ์พวก ที่เอาไปปลูกอย่างพวก มันสำปะหลังนะครับเราก็ จะใช้เจือจางลงไป นิดนึงนะครับ น้ำยานี้นะครับ1ช้อนนะครับ1ช้อนโต๊ะก็ใส่น้ำประมาณสัก20 ลิตรนะครับเอาไปแช่แล้วค่อยเอาไปปลูกนะครับ ก็จะทำให้เกิดรากได้ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู กิ่งตอนนะครับที่ผมทาน้ำยาเร่งรากเข้าไว้นะครับแต่มันก็มีรากแล้วนะครับก็จะดูว่า มันเกิดรากดีไหมนะครับ อันนี้ก็มาดูนะครับว่า กิ่งตอนที่ผมใช้น้ำยาเร่งรากที่ทำเองนะครับทานะครับ รอยควันด้านบนนะครับก็จะเห็นว่า มีรากแตกดีนะครับ ตั้งแต่บนยันล่างนะครับ เต็มเลยนะ รากก็ออกดีนะครับ ผมไม่จะเขียนโน้ตเข้าไว้นะครับว่าตุ้มอันนี้นะครับ ใช้ดินผสมในการทำตุ้มนะครับ แล้วก็ใช้ น้ำยาเร่งรากทำเองนะครับ 100% ก็คือ ไม่มีการผสม น้ำหรือเจือจางนะครับ ก็ทาไปเลยด้านบนนะครับ อันนี้ก็ประมาณ1 เดือนนะครับก็ รากก็เกิดขึ้นดี ส่วนอันนี้นะครับ ก็ทดลองใช้ผสมน้ำไปอีกหนึ่งเท่านะครับแต่อันนี้ ตอนที่หลังนะครับตอนที่หลังมาทดลองที่หลังว่า ถ้าเราใช้ ในอัตราส่วนที่ เจือจางลงไปจะเป็นอะไรนะครับ ดูแล้วนะครับรากก็ออก ใช้ได้ครับเพียงแต่ว่ามัน เพิ่งตอนได้ไม่นานนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ เรามาดู อันนี้ใช้ แกลบดำนะครับ นี่ใช้แกลบดำ ทำเป็นตุ้มนะครับ ก็ออกรากได้ดีเหมือนกัน อันนี้ก็อีกตุ้มหนึ่งครับที่ใช้น้ำยา ทำเองนะครับทา อันนี้ก็รากยาวดีครับ เอิญใบมันบังนะครับก็เลยถ่ายไม่ค่อย เห็นชัดสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้มาดูนะครับเป็นกิ่งชำนะครับที่ใช้ น้ำยาเร่งรากนะครับจุ่มก็คือเอากิ่งไปจุ่มนะครับ ก็ดูได้ว่านะครับก็มีรากขึ้นมา ข้างบนก็มีทางใต้ก็มีนะครับ แต่ทางใต้จะ มันมืดนะครับมองไม่เห็นครับ นะครับ ก็มีรากขึ้นมาดีนะครับ แต่กล้องอาจจะ ถ่ายไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะครับ